ก่อนที่จะไปชมคลิปอย่าลืมกดถูกใจตรงนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแบบนี้ให้พี่ส้มโอก่อนนะ พ่อสั่งทุเรียนมาอีกแล้วเหรอ
อ่าใช่สิ เห็นกินกันอร่อยวันนั้นน่ะ วันนี้เลยสั่งมาใหม่ให้จุใจไปเลย ดีใจไหม
ดีใจ
เออ มาเดี๋ยวพ่อจะแกะให้ดูเลย อันนี้ทุเรียนสั่งมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้สั่งเป็นครั้งที่สองแล้ว หลังจากสั่งรอบแรกมากินแล้วก็ติดอกติดใจกันนะ ก็เลยสั่งมาอีกรอบหนึ่งอยากกันนั้นเลย สั่งมาให้มันเต็มที่แล้วก็กินให้จุใจ สั่งมาจากสวนโดยตรงเลยนะฮะ สวนพูนทรัพย์ เข้าไปในแฟนเพจก็จะเจอนะฮะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ถ้าใครสนใจ เผื่อใครสนใจเอาไปขายต่อยอดทำกำไรนะครับ ก็ราคาหน้าสวนเลยนะ คุยกับเจ้าของสวนได้โดยตรงเลยนะ อันนี้เราสั่งมาสองลังใหญ่นะฮะ แล้วก็มีอีกหนึ่งลังเล็ก อันนี้เราเปิดสองลังใหญ่ก่อนนะครับ ก็เป็นทุเรียนภูเขาไฟจากศรีสะเกษนะครับ ที่กำลังโด่งดังอยู่ตอนนี้นะ เราสั่งมาแล้วรอบนึงอร่อยมากเลย ติดอกติดใจ ก็เลย ซับอีกรอบนึงเลย ให้มันเต็มที่เลย ลังอาจจะยับยับหน่อยนะ เดินทางไกลมา เดี๋ยวขอเปิดดูก่อนว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง อ้าว แกะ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 เลย แกะดูแกะดู โอ้โห ลูกอย่างสวยอย่างสวย ไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ เนี่ยมาสภาพสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตรงนี้เราสี่โล สภาพเป๊ะเลย เละแต่ลังนะ ตัวข้างในตัวทุเรียนยังสภาพดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นไร อันนี้อีกลังนึง ก็สองลูก ลังแรกก็สองลูก ลังนี้ก็สองลูก อ่า ส่วนกิโลกี่กิโลนี่เจ้าของสวนก็จะแปะป้ายไว้ชัดเจนนะ แปะป้ายตรงก้านมันนะฮะ เขียนไว้ ลูกนี้กิโล ลูกนี้สามโลหก ไซส์กำลังน่ากินเลยนะฮะ พอดีพอดีเลย สองลังนี้ก็สี่โลพอดี เราจะมีลังเล็กอีกลังหนึ่งนะ อันนี้เคาะเคาะเคาะดู เหมือนแม่ค้าเขาเคาะกันนะ จะฟังรู้เรื่องไหมไม่รู้หรอกแต่เห็นเขาเคาะเคาะตามเขาไปก่อน เคาะเคาะสนุกเลยอะ ไม้วิเศษไง เคาะแล้วรู้หมดอะกำลังกินกำลังกิน ส่วนอันนี้ก็คือลังเล็กอีกลังหนึ่งที่เราสั่งมานะฮะเขาเขียนไว้ชัดเจนนะทุเรียนภูเขาไฟมาจากศรีสะเกษนะครับ นี่เราสั่งไปว่าเอาแค่ลูกเล็กๆสักสองโล สักลูกหนึ่งเพื่อให้เด็กๆกินนะฮะเพื่อให้ลูกสาวไว้กิน เอาแบบสุกมาเลยจะได้กินมาจะได้แกะกินได้เลยหืมกลิ่นหอมออกมาเลยนี่สุกพร้อมกินแล้ว อ่าแม่ค้า เจ้าของสวนเขาใจดีนะแถมลูกเล็กมาให้ลูกหนึ่งเพราะเราสั่งรอบสองแล้ว นี่เคาะเคาะเคาะนี่ สุกแล้วล่ะกินหอมออกมาเลยสุกแล้วแกะได้ แต่ขอแนะนำก่อนนะ ถ้าใคร จะนั่นอยากพลาดพลาดแกะเลยนะฮะให้ลองแกะแบบสามเหลี่ยมแล้วก็เอามือจิ้มดูก่อน ว่ามันสุกพร้อมกินจริงไหม ถ้าบางคนใจร้อนนะพลาดพลาดแกะเลย แล้วพอมันไม่สุกแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็แกะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็เอามือจิ้มจิ้มดูก่อน จิ้มดูว่ามันสุก เหมาะที่เราจะกินหรือยัง พอสุกแล้วก็ จัดการได้เลย แกะได้เลยครับ อันนี้พอดีแล้ว พร้อมกิน พอลูกสาวนั่งรออยู่ นี่ให้มืออาชีพเขาแกะนี่เห็นไหมแกะบ่อย นี่ จกจากจกจากเข้าไป นี่มันหอมกลิ่นหอมออกมาเลยฮะ อันนี้พร้อมกินแล้ว ส่วนอีกสี่ลูกที่สั่งมายังไม่สุกนะฮะ <laughs> ก็เลยรอก่อน วันนี้ใจร้อนแล้วถ่ายคลิปก่อนเลย แล้วก็หิวแล้วด้วย แกะลูกเล็กกินไปก่อน นี่ภูพวกนี้กำลังให้เด็กๆกินกำลังน่ากินเลยครับ แต่จริงมันมีภูใหญ่นะ แต่ภูใหญ่ยังไม่สุกเลยฮะ เลยรอไปก่อนนะ นี่โอ้โห วางใส่จานแล้วลูกกระทัดรัดกำลังน่ากินเลยฮะลูกเนี้ย ให้เด็กๆกินก่อน สีสันสวยงามนะ กินรอบแรกนี่มันมันหอมแต่มันไม่หอมฉุนนะเพื่อนๆทุเรียนภูเขาไฟนะครับแล้วเนื้อก็แบบอร่อยอ่ะ กินแล้ว ถึงรสของทุเรียนอ่ะ ถ้าใคร กินหลายที่หลายนั่นแล้วไม่ไม่โดนนะฮะ ลองลองอยากให้ทดลองดูนะ ทุเรียนภูเขาไฟนี่สุดยอดอ่ะ กินแล้วถึงถึงแก่นของทุเรียนแท้เลยฮะ นี่โหย สีสัน แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ นี่ถ้าใครสนใจนะฮะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ให้ไปคุยกับเจ้าของสวนนะ เจ้าของสวนใจดีนะฮะ ต่อรองราคากันได้ ถ้าใครจะเอาไปขายไปอะไรก็ไปคุยราคาหน้าสวน ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะ คุยกับเจ้าของสวนได้เลย ตามลิงก์ที่เราแปะไว้นะ ส่วนนี้คือลูกที่ เจ้าของสวนก็แถมมานะฮะ เราสั่ง สองรอบแล้ว นี่ อยากให้ลองนะฮะ อร่อยจริงๆ เรียบร้อย นี่ลูกสาวนั่งจับอยู่อะ <laughs> อยากกินอยากกิน อร่อยนะครับ อร่อยจริงๆ อยากให้ทดลองกันนะ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ศรีสะเกษนะครับ มันมี แร่ธาตุของดินนะ ที่เป็นภูเขาไฟนะครับ ดินจาก ภูเขาไฟอ่ะ มันก็ทำให้แบบ มันจะมีรสชาติที่มันแตกต่างจากที่อื่นออกไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ ลูกสาวได้กินแล้ว โอ้โห นี่ฉีก เป็นเนื้อแบบเหมือนเนื้อไก่นะ กัดงาบเข้าไป อือหือ นี่น้องแตงโมนี่ ชอบมากเลยอะ ส่วนน้องส้มโอก็กินได้ทั้งวันนะฮะ ทุเรียน ชอบ โดยเฉพาะทุเรียนภูเขาไฟนี่ อืม เออนั่งถ่ายไปก็ น้ำลายไหลไปฮะกลิ่นมันหอม นี่ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะติดต่อไปทางนี้เลยนะนี่อ่าเพจของทุเรียนภูเขาไฟนะครับ อ่าสวนพูนทรัพย์นะฮะแล้วก็ติดต่อได้อีกช่องทางหนึ่งนะของพี่เบนซ์อ่าเป็นชื่อเพจเฟซบุ๊กของพี่เบนซ์ ก็กดเข้าไปแล้วพูดคุยต่อรองราคากันได้นะครับ ใจดีนะ แล้วจะเอาแบบไหนแบบไหนก็สั่งเข้าไปนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะ จัดการให้ อันนี้ก็ปล่อยให้พี่ส้มโอกับน้องแตงโมนะฮะกินกันไปเรื่อยๆอันนี้ enjoy เขาแล้ววันนี้สนุกสนาน ถูกใจเขามากเลยดีใจกันทั้งวันแล้วเนี้ย ได้กินสมใจอยากอยู่แล้ว อ่าขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมา ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้เราด้วยนะฮะโจโรมิต แล้วมีแฟนเพจด้วยโจโรมิตแล้วก็มีช่องของพี่ส้มโอกับน้องแตงโมด้วยนะครับ